ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุขูสุคน สุหม่องสุบอล ทุกเพศทุกวัยทุก อาชีพนะพี่น้องเนาะเอาวันนี้ครับกับผ้ามาเบิ่งงัวคือเก่าล่ะพี่น้องอันนั้นทั่วผ้าพี่น้อง ที่หางัวไปเลี้ยงหางัวไปขุน อยากดึงว่ามาเบิ่งเอานะครับเนาะ มื้อนี้บ้านอิหยังก็ครับ
ม่วงลาด
บ้านม่วงลาดเจริญตำบลกระเบื้อง อำเภอชมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอยู่จังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นงัวหอยจุนเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ห้อยบัดนี้มื้อนี้จักตัวครับสิเปิดบัดนี้
มือนี้ สามโคม
สามโคม
กับอีกสามสาว
สามโคมสามสาวกับอีกเทิกหนึ่งบ่
ครับ ครับกับอีกถึกพอพันหนึ่ง
กับพอพัน
มีผลงานแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้เขามาอยู่กับพอพันอยู่เนาะ
ครับช่วงนี้อยู่กับพ่อพันธุ์
เราเบิ่งจากนี้แล้วเขาคอยไปเบิ่งซุ่มหนึ่งอยู่ปั๊มน้ำมัน
ครับ ปั๊มปตท.
ปั๊มปตท.ติดกับไป แม่น้ำมูลพนละพี่น้องแล้วเลาะสตึกพนละ
ครับ
เอาพี่น้องขันอยากมาเบิ่งตัวจริงอยากได้ ผมก็ขึ้นให้เราเด้อครับเบอร์
ครับ
หอยจุนเนาะหรืออยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้เนาะ
โทรมาก่อนครับโทรมา
ผมมาว่าอยู่บ้านบ่
ต่อ ครับต่อร่องได้ทุกตัวละ
หนทางก็เส้นพยัคฆ์ <coughs> สตึกนี่เนาะ
พยัคฆ์สตึกครับ
พยัคฆ์สตึกนี่ครับผ่านสี่แยกชุมพลมาเด้อครับผ่านสี่แยกชุมพลเราสิฮอดสตึกก็ละ แต่ขึ้นเขตสุรินทร์อยู่เนาะ
ครับขึ้นเขตสุรินทร์
ยังบ่ได้เขตบุรีรัมย์ครับนะเอาบัดนี้เบิ่งตัวแรกก่อนเนาะครับเนาะ
มันเขตแดน
เอาเบิ่งพอพันธุ์ก่อนนะพี่น้องเนาะ พอพันธุ์พอนี่กับเบอร์ท่าพาไปเบิ่งพาเบิ่งมาแล้วรอบนึงเนาะ
สองรอบแล้วสองรอบครับ
สองรอบแล้วแต่ยังพันมีคนเบิ่งพ่อ
ครับ
ราคาไอ้คลิปเนี่ยคามีคนเบิ่งพ่อคามักเนาะ
ครับ
พอพันธุ์พอนี่เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิด85ซ้ำเก่าแล้วครับ แต่ว่าก็ต่อรองได้หลายเติบต่อรองได้หลายเติบ
ห้องไว้ซ้ำเก่า 85,000นี่บ่แม่นราคาเอาเลยเด้
ครับ
ราคาต่อรองอะไรแต่ว่าคันพี่น้องเอาไปเนี่ยขึ้นรถทับเลยเนาะ
ขึ้นรถทับเลยรับประกันเพราะว่าเขามีผลงานแล้ว
ตัวนี้มีก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกมันอยู่บ่
แมน โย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 
ลูกเพิ่นก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นสูงหลายปานใดครับตัวนี้
สูงเกือบ160พู้นแหละ
ครับเกือบ160แต่ว่าหำนี่โอ้งามอีหลีครับแต่เห็นอยู่ไกลนี่ก็ชัดเนาะ
องศาหำองศาลึงงามโพด
หำไข่หำนี่ถือว่าดำเครื่องหน่วยเลยพี่น้อง
ลุกขึ้นมาละลุกขึ้น
เสมอกัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นสูง
เอาเบิ่งเล็บเด้อพี่น้องคนอันนี้เล็บ
เชื่อเดี๋ยวเพิ่นมั้ง เชื่อเพิ่นมั้ง
สภาพเล็บเนาะครับเนาะ เพศบ่ต้องห่วงหน้ากะโหลกไงหูดำครับ
เงยขึ้นเงยขึ้น
หูดำ
เงยขึ้นเงยขึ้น
สีนี่แดงเม็ดบักขามเนาะ
แดงเม็ดบักขามสีงามโพดสี
นี่สีแดงเม็ดบักขามเด้อเอา
ลุกขึ้นละ
พี่น้องเด้อครับต่อจากนี้ไปนี่เกี่ยวเขาแล้วนี่งัวขึ้นดีๆเด้
ขึ้นแม่นครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย <laughs> ลูกเพิ่นให้ลูก ขนาดแม่ดังๆลูกยังบ่ดังแน่นอนครับ
ตัวนี้นี่เพิ่นทับแม่ดังๆอยู่นี่แหละครับแต่ว่าลูกออกมาแดงซ้ำกันนี่เลยกับพ่อเพิ่น
แมน ลูกแดงมันมีหม่องแป้วเลย ผิดแต่เป็นตัวผู้เท่านั้น
หลังเกี่ยวเขาแล้วบอสนาหาแลนทับพี่น้อง
ครับ
แลนทับจันล่าพุ่นละจันดอกยางหลุนพุ่นละพี่น้อง
คันทับดอกเดียวได้เลยนั่นว่ามันเก่งโพด อันนี้แต่ว่าผมทับอยู่นี่มีแต่3-4เทีย
โอ
ผม้บ่เคยทับทีเดียวเพราะว่าผมขี้ข้านซ้ำคือว่าผมบ่ได้เอาออกคอกทับผมบ่ค่อยมีเวลาตัวผู้อยู่นี่มันหลาย
ขอบตาดำขอบหูดำนอก
บ่อยากไปแย่งเขา
ไง
หนอกไงครับหนอกไง
ขาตรงดีเนาะขาตรงดี
ครับเป็นทายาทของปีศาจแดง
โอ้ลูกไส้ของปีศาจแดง
ครับ
นี่ลูกไส้ของปีศาจแดงตัวหนึ่งครับพี่น้องอยากได้สายนี้เนาะครับสายปีศาจแดง
ครับ อย่าได้สายปีศาจแดง
ครับหรือช่วงนี้
ผู้ใดมี
มีมือแม่ก็มาทับได้
แมน
เพราะบ้านได้ขาย
ครับ
คันพี่น้องอยากได้โตไปเลยก็ได้เนาะ
ครับ
คันได้โตไปก็ขึ้นรถหาทับเลย
ขึ้นรถห้าทับเลยสบายเพราะว่าอยู่นี่ขั้นอยู่แถวบ้านผมขั้นผู้ใดอยากได้ผมกะบ่ได้ขนของผมไปคือว่า ผมบ่ค่อยมีเวลาผมจะเอามาทับในคอกเลยมาปล่อยใส่กันเลย
ให้มันทับแบบนี้เลย
แมน เมียสาวเพิ่นทับของผู้อื่นทับหลอดก็แล้วทับโตก็แล้วคือว่าเขาขึ้นบางเดียวเขาก็เอาหนีบ่ติด เราก็ว่าเราสิขาย บัดนี้ผมไปเบิ่งผมว่าเอามาล่องของผมก่อน ผมมาล่องของผมเอาไปติดเรียบร้อยเลย
โอ
เพราะว่าผมมันบ่ให้ทีเดียวผมปล่อยใส่กันให้มัน
้ เอาจันมันคักพุ่นละเนาะ
เผาจนมัน นอนเฝ้ากันพุ่นละ
ผู้ลางคนนี่ทับแป๊บเดียวจูงวันนี้เลยทับทีเดียว
แมน ครับ
ย่านตางัวเปียงน้ำ
แมนอย่างทุกว่าเขากะตีว่าลูกมันสิบ่งามมันบ่แมนคือว่าเขาประหยัดต้นทุนเขาประหยัดแห้งเขาคือว่าเขาสิไป
ประหยัดแห้งเขาอยากได้เงินหลายจังว่าแล้วเนาะ
แมนคือว่าเขาสิอันคือว่าเขาสิไปหลายที
เอา
ห้าเทียเขามีหม่องทับ7-8หม่องจังสี่มันก็ขึ้นบ่ได้
โอ้ มายืนตากแดดพี่น้องมันสูงคักเด้อบัดเนี่ย
แต่ของเฮานี่มันให้ตาม มากเลย
โอ้ย เหยียบผมว่าอยู่
ให้ตามมากพุ่นเบิ่งไข่พุ่นดีโพดไข่
เนาะ
ขึ้นดีขึ้นเด้าดี
ใครหนีไม่ต้องห่วงนี่ครับ โอ้ใครหำ
ขึ้นดีโพดพุ่นสูงผมก็ว่ามันสิได้160เด้อหัวหน้ามึง ได้บ่
ผมว่ามัน160
นี่มึง ผมก็65เนาะมึงนี่มึงถ่ายมัน
ครับ สูสีแล้วครับ
สูสี
สู
160บวกอยู่หรอกน้อยๆ
แต่ว่า160บวกนี่มีแน่นอนมีแล้วเหรอครับ160บวกเลย
เครื่องพุ่นเขาดีโพดเครื่องดำมัด
เนาะ เขาหน้าเขาตาเขาขาเนาะ
เขาหน้าเขาตาเขาขา
เอามาชูหม่อง
ได้ทุกส่วน
ใครหำก็ได้
จนว่าผมเห็นว่าลูกมันเก่งคันแม่น คนมักสายกระทบผมก็ว่ามันใส่ได้ผู้แล้ว
อ่ะ พี่น้องตัวนี้อยู่87,000เท่าไหร่ครับ
85,000ครับ 85,000 ห้องไว้ซื้อๆครับ
โอ้85,000 ครับ 85,000นี่ก็ห้องไว้ดอก อยากได้ก็มาต่อเอา
แมนราคาต่อ
เนาะส่งให้พร้อมพอส่งก็ส่งได้เนาะ
ราคาแมน ราคาส่งได้อยู่แล้ว
พี่น้อง นี่คืองัว
ก็คุยกัน
พอพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้เบิ่งแม่ลูกอยู่ใกล้ๆกันอยู่เนาะ
ครับแม่ลูกอยู่แก่ก้อนแม่ลูกผูลูกชีไว้ทับ
นี่อยู่ในคอกนี่บ่ทันเอาออกน้ำหมู
แม่โบดแม่โบด
แม่นี่เท่าโบดครับ
ครับ
บัดนี้ลูกเพิ่นมี
ลูกโตสามในท้องนี่ละ
เอาม่านบ่ครับนี่
มันนี่ตัวใน้ท้องนะ
โอ นี่ตัวนี้ทองเด้อครับพริกแดง
ครับ งวปีละโตงวปีละโต
ตัวนี้บ่โอ้
ครับ
บัดนี้แม่ลูกนี่ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกนี่ครับ
โอ้ลูกสีไว้ส่วนก็หก บัดนี้ราคาเปิดไว้จังไหนครับนี่
ราคานี่เปิดไว้90ต่อรองได้
อ๋อเอาครับพี่น้อง
เพราะว่า
90,000
ครับ
90,000ห้องไว้ได้90,000น่ะ
แม่นี่กับประกันท้อง
รับประกันทอง
ครับสิติเนี่ยแต่เล็บเพิ่นเล็บหลังพุ่นละพุ่น
ใส่ เล็บ โอ้ถ้าคุณบอกว่ามันก็เข้าไปเบิ่งไปเนาะมันทีโอ้มันนั่นเป๋ๆตีนเป็ดเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
เพิ่นเล็บตีนเป็ดพุ่นเด้อพี่น้องเล็บหลังพุ่นเด้อ
บ่แม่นคอบ่แม่นคอใช้เล็บสวยๆแต่งได้แต่งได้
บ่แม่นคอบ่แม่นคอมันเป็นเล็บ
ครับ
เล็บเป็นแบน
ครับ
แม่นี่เท่าโบดลำโตยาวสูงเท่าไหร่นะแม่เนาะ
สูง 140บวกอยู่ 140บวก
สูง 140บวกเนาะ พุ่นน่ะเพิ่นของลูกอันนี้เด้อครับใบลูกสาวเพิ่นบัดนี้
เบิ่งใบลูกสาวเพิ่น
เอาเบิ่งลูกสาวกันเนาะ
ใบนี่ใบลูกชาย
โอ้ลูกตัวนั้นบ่
ครับซีไว้
โอ้สิไว้เอาเบิ่งในท้องกันเนาะ
ครับ เบิ่งในท้องเบิ่งในท้อง
เบิ่งในท้องกันนะครับพริกแดงครับเอาเบิ่งมือเพิ่นทับเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่ งในท้องนี่ประกันท้อง
ทับไว้วันที่25สิงหาคม 64กำหนดคลอดไว้28พฤษภาคม65สิงหากันยาตุลา3เดือนบ่
ครับ ครับ
สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา2เดือน2เดือนกว่า
ครับ2 เดือนกว่า
2 เดือนเหยียบสิครึ่งแล้วล่ะ
แม่น
ครึ่งพอดีเนาะ
ครับ
มื้อนี้วันที่
มื้อนี้
4โอ้มื้ออื่นครึ่ง
เฮ้ยมื้อนี้วันที่ 3 ครับ
มื้อวันที่3โอ้ที่ 4ด้วยครับมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้วันที่4ได้พี่น้องผมทายวันที่4มื้อวันที่ 5เอา
อ๋อ มื้อนี้วันที่4แม่น
2เดือนมืออีกมือหนึงมื้ออื่นครึ่งพอดีตัวท้องแล้วบ่ครับนี่
บ่ตรวจแต่ว่ารับประกันให้เพราะว่างัวแม่นี่มันทำบ่เคยยากมันเข้าปีละตัวอยู่แล้ว
เอาครับราคา90,000ครับ
ครับ
รับประกันท้อง
ครับ
นี่คือ
คันมีปัญหาก็คือคืนกันได้
ขึ้นกันได้
ครับ
นี่คือการซื้องัวอยู่ในคอกในฟาร์ม
สำหรับ ในคอกห้อยจุนรับประกันแต่คอกอื่น
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ครับ
การตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็คือ บ่ทันพร้อมให้เลี้ยงไว้ทาเลี้ยงไว้ได้บ่มีคิดค่า
ครับ ระยะหนึ่งก็บ่โดนจนเกินไป
กะบ่ถึงเดือน
บ่ถึงเดือนเลี้ยงไว้ให้ได้
บ่แม่นว่า4-5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์จังสิเลี้ยงทากันบ่ได้เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
บ่คิดค่า
อ๋อ
คือว่าบ่ซื้อไปแล้วบ่ให้ติกันได้ รับได้
บอกตำหนิไว้ก่อน
บอกตำนี้ไปก่อนมีหม่องเดียว
เล็บ เล็บเล็บเล็บ
เอ๊ะ
เพิ่นน่ะเพิ่นห่วงลูกเด้เพิ่นนี่เนาะ
เป็นห่วงลูกลูกไงปานใดก็ห่วงลูก
ห่วงลูกคิด เพิ่นน่ะเบิ่งลูกโอ้ลูกบัดว่ายางมาให้เบิ่งซ้ำลูกก็ได้
ลูกใบเฮ็ดเขาเพิ่นละเพิ่น
โอ้ลืมขอเบิ่งใบลูกครับเพิ่นเกิดมื้อใดเบิ่งว่าลูกเพิ่นจักเดือนนะ นี่เด้อครับลูกของซีไว้0กับ6เด้อครับนี่ ไอ้มือคลอดเลยตัวนี้
ครับมือคอน25
พี่มือทับ17สิงหา63พี่เนาะ
ครับ
มือคลอด25พฤษภาคม
แมน
พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา5เดือน
ครับ
5เดือนครับ
คือว่ามันขึ้นตั้งแต่เดือนหนึ่งเพิ่นว่าลูกมันหน่อยเพิ่นเลยบ่ทับให้
5เดือนแต่ในท้อง3เดือนเนาะ
ในท้อง2 เดือนกว่าแล้ว
2เดือนกว่า2เดือนสิครึ่งแล้วล่ะ
แมน
รับประกันท้องพี่น้องแม่นี่พร้อมลูกไส้ลูกของซีไว้นี่ห้องไว้อยู่ 90,000ราคาห้องนะครับราคาต่อรองเอาพี่น้องบัดนี้เครื่องนะครับขอมาเต็มได้ไหมนี่เท่าโบดพุ่นละ
รับประกันท้อง ต่อรองได้คือเก่า ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำ
มันสิผมมันเลี้ยงงัวให้แต่ว่าเจ้าของเรามาจับบ่เป็นหยัง
พูน มันนั่นก็สิธรรมดาครับมัน
บ่ได้ผม
จะตื่นกิน
คันจับมันจะได้ก็ให้แม่ผมมันเป็นจังได
โอ้งัวตัวใดก็สร้าง
แม่นมัน
มาอยู่นี่ให้หมดติ
บัดผู้เฒ่าเรามาจับของเราได้เด้
โอ้ คุณครับคุณลูกชายเพิ่นรอเติบเด้
เดี๋ยวผมสิรัดลูกไส้มันมาให้
ลูก 4Y0 กับ6เด้อครับนั่น แม่ก็เครื่องดีนมดีแต่ว่าเล็บมันเป็นเล็บตีนเป็ดข้างหลังเด้อครับข้างหน้าสภาพนางฟ้าครับ
เล็บเป็นเล็บคือพระเจ้าแต่ว่ามันก็ตัดได้อยู่แต่งเติมได้
ลูกไส้โอ้หนาครับพี่น้องอยากได้ พ่อพันธุ์หน่อยๆเด้อครับเอาไปคุ้มฝองคุ้มฝูงตัวนี้ได้เลยครับนี่
ไป เป็น
สีมันได้
นี่บอกแน่นอนนึงคือว่าเป็นลำปี
โอ้ห้อยพัน
เพิ่งเป็น แต่ว่าก็ฉีดยาคุ้มฉีดยาหยังแล้ว
โอ้มันติดจากกันอยู่นี่ติ
บ่ครับอยู่นี่มันเศร้าเลยครับคือว่ามันอยู่น้ำเขามามัน
โอ้มันตาน้ำเขา
ครับ
แข้งขาใหญ่ได้พี่น้องผมโอ้ ยืนงามครับตัวไหนบ่เป็นลำปีงัวนี่ถือว่าเชยเด้อครับ
<laughs> แมนอยู่
ตัวไหนบ่เป็นลำปีบ่ผ่านลำปีมานี่ถือว่าเชย
แต่ว่าสิเศร้าละละสิเศร้าละละเบิ่งเอา
ตัวนี้ก็ บ่ตกเท่นเขาดอกเป็นลำปีน้ำมูอยู่ อ่ะบัดนี้เฮาไปเบิ่งซุ่มหนึงอยู่พุ่นเนาะ
ครับครับ
ครับอยู่ปั๊มน้ำมันเลาะๆแม่น้ำมูลเลยพี่น้อง ครับมาเบิ่งเอา แม่ลูก3ตัวด้วยครับบัดนี้ นี่แหละครับลูกพ่อพันธุ์ตัวอยู่ในบ้านที่เฮาเบิ่งมาหั่นนี่เด้อครับลูกไส้เพิ่น
แมน
แม่นี่ควบแม่ลูกนี่ลูกแม่กับลูกผูเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่
ลูกแม่นั่นเป็นซีไว้
ลูกตัวแม่นี่เป็นลูกซีไว้
ครับ
ลูกตัวผู้นี่เป็นลูกตัวอยู่ในเฮียน
ครับเป็นลูกพ่อพันธุ์โตที่ทายไปนั่นแหละ
ที่ไทยเบิ่ง
กับเบิ้งเอา
อันนี้ครับอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่ติดกับนี่นะครับหนทางเส้น สตึกไปพยัคฆ์ครับนี่ไปทางพยัคฆ์เนาะ
ครับ กับเบิ้งแม่
พี่น้องอยากมาซื้อมาเบิ่งอยู่นี่
กับแม่เขาจังสี่กับเบิ้งลูกเขาเอา
บัดนี้พามาเบิ่ง ตรงเบิ่งโตครับ ดีบ่งามพี่น้องกับเบิ่งเอาเด้อครับนี่ลูกซีไว้
นี่ละพี่ แมน
ลูกตัวนี้ลูกตัวเถิก
พ่อพันธุ์อยู่เฮียน
พอพันธุ์อยู่เฮียนเพิ่นบัดนี้ราคาสามแม่ลูกนี่เด้อครับ
ถามแม่ลูกในห้องไว้20
200,000
ครับ
ห้องไว้200,000นะพี่น้อง3ตัวเด้อครับ200,000เนี่ย อันนี้ลูกซีไว้096ครับนี่
ย้อยละย้อย ครับแมน
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ปีน้อยๆ
ปีน้อยๆโอ้
ครับ
บัดนี้แม่เพิ่นนี่ลูกตักตัวแล้วครับ
ลูกสองนี่แหละครับ
โอ้ตัวที่สองเห็นอยู่นี่เนาะ
ครับตัวที่สองเห็นอยู่นี่แหละ
ตัวแรกตัวสองเห็นน้ำกันเลยครับนี่ครับบาดนี้โอ้ใหญ่ครับแม่ นี่มองดีมองเด่นเพิ่นครับเป็นงัวที่ใหญ่สูง
เครื่องเขาเลิกทรงลูกดี
เครื่องเขาเลิก ข้อไล่เด้อครับบาดนี้การทรงลูกเพิ่นบัดนี้พี่น้องเห็นแล้วดีคัก
น้ำนมดี
งัวใหญ่ทรงลูกดีแม่นตัวนี้แหละครับนี่
ครับ เดี๋ยวผมสิ
การทรงลูกนี่เยี่ยมเลยเนาะ
บ่ห่าวบ่ดิ้นบ่ดันดี้
โอ
นึ่งดี
นิสัยคุณดีบ่
นิสัยบ่แคะบ่หยัง
พูดน่ะลูกสาวเพิ่นพูดอะมันจะไปน้ำลูกสาวเพิ่น
ยอด ครับเพิ่นสิไปนำลูกสาวเพิ่นจับลูกบายได้
ครับ
เชื่องดีโพด
มานี่อยู่รอบแม่น้ำมูลครับเห็น
ระวังเสียงด้วยครับ
แม่น้ำมูลไอ้กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังออก โอ้ยไหลเรื่อยๆน้ำทงหน้าอยู่มาเบิ่งลูกไส้เพิ่นนะครับนี่
เบิ่งลูกไส้เพิ่นเบิ่งลูกไส้เพิ่น
โอ้กกขาใหญ่มันให้ลูก
พี่ละ
ซ้ำกันกับพ่อนอกเลยตัวนี้เนาะ
ให้สีเจงกลัวพุ่นแหละ
ซ้ำเลือดร้อยตัวนี้แม่ โอ้เก่งกว่าซ้ำลูกสีว่ายังไล่ได้นี่
ครับ ลูกสีว่ายังไล่นี่เพิ่นนี่บ่ไล่เลย
<coughs> นี่หลานของไอ้มดแดงเนาะ
ครับ
หลานของพริกแดงครับนี่โอ้โหครับ
ปีศาจแดงปีศาจแดง
รอด้วยครับตัวนี้พูดอะ งวดน้อยจักเดือนก่อน
เมื่อท่านมื้อนี้พอดีเดือน
มือนี้พอครบเดือนพอดี
ครับ
โอ้ครบ
เพราะว่าออกวันที่ 4
มือนี้ครบเดือนพอดีครับ เอาครับ200,000แม่ลูก3ตัวเนี่ย
ครับ
นี่พี่น้องมักอยากได้ท่อต่อเอาด้วยครับนี่นา
รถบ่ให้บ่หยังดอก
แม่เพิ่นนู่นโจโก้สูง155บวกเด้อครับแม่นี่
หอดบ่หัวหน้าบ่หอดดอก
ฮะ
150ถอยไป
โอ้เอา150 บวกเนาะ
เอา 145บวกไป
เอา145บวกมันเพียงตาผมก่อนผมสิว่านี่
แมน 145บวก
เอาตามเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
เอาเป็น145 บวก
เอา 145บวกคูณ
ครับเบิ่งส่วนหางเบิ่งส่วนท้ายเบิ่งส่วนหน้าเพิ่นเบิ่งลูกไล่เพิ่น
กกหางใหญ่ครับ
พวกหาง
กกหางไห้ฝ้อยหางอูหลวงงาม นมสีเต่ามีติงหนึ่งบ่
นี่มี2ติง
มีสองติงเอ้าพี่น้องพ่อง้อนมติงหรอบัดมีสองติงเป็นไดพี่น้องง้อนมติงอ่ะลูกงามบ่
ครับ แต่ว่านมดียศ ยศลูกยศ
หลายคนอยากได้ง้อนมติงได้เพิ่นว่าลูกมันงามพะนะ
ยศ
เอาครับความสูง
หุ่นดีเนื้อหนังดี มี
145บวกเนาะ
145บวก
หน้า สวดๆตุ้นตูนุ่นๆล่ะพี่น้อง
สิวนไปหาตะลูก
พ่อไล่โอ้ลูกพุ่นนะครับลูกชายเพิ่นไปเรียนอยู่พุ่น ลูกสาวเพิ่นพูนครับยืนแดงจึงคืงอยู่พุ่นครับพุ่น
<laughs>
บ่มาหาแม่บ่ห่วงแม่เลย
ตัวนั้นเฮ็ดเขา เลยตื่นเลย
เฮ็ดเขาละตื่นคนเลย
แมนเฮ็ดเขาละตื่น
เอาอยู่นี่เขามี3คมเนาะ
ครับ3โคมครับ แม่ ท้อง2แม่
ครับบัดนี้
ครับ
โคมนี่พี่น้องมากอยากได้ทักมาเลยเนาะครับเนาะ
โคมนี่โคม3ตัวนี่ห้องไว้
โคม3ตัวนี่แม่ลูกนี่ลูกแม่ลูกซีไว้
20ครับ ลูกแม่ลูกผู้ ครับ
ลูกตัวผู้นั่นลูกพ่ออยู่เฮียน
ครับ
ห้องไว้ 200,000บัดนี้เขาไปเบิ่งโคมต่อไปเลยเนาะ
ครับ ครับเบิ้งโคมต่อไปครับ นี่แหละครับลูกพ่อบ้านครับเบิ้งลูกแม่
เอา มาเบิ่งโคมต่อมาด้วยครับบัดนี้
เป็นลูกแม่
เป็นโคมแม่ ลูกแม่ ลูกเป็นลูกไทยบ้านเนาะ
ลูกไทยบ้าน
โอ้โคม
แม่เครื่องอม
เครื่องอมนะครับแม่แต่ว่าบรรทายนี่โอ้ใหญ่
ครับ เบิ้งเอาครับ
บรรทายใหญ่หนาครับ
ครับ
ขาตรงดี
ลูกแม่เครื่องอมแต่ว่าลูกเครื่องดำ
ลูกเครื่องดำแต่แม่อม
แต่ว่าเพียงแต่เพิ่นเป็นพ่อบ้าน
บัดนี้ลูกตัวใดเพิ่นครับนี่ยืนอยู่นี่
ลูกตัวเล็ก
โอ้ลูกแรกเลยบ่
ครับลูกตัวเล็กครับ
โอ้เป็นงวดลูกแรกครับ ราคาเขาเปิดไว้เท่าไหร่เนาะ
เปิด90คือกันครับ
โอ้ห้องไว้อยู่90เด้อครับพี่น้อง
ครับ
90,000 หกหางกลม ใหญ่
ครับ
ลำหางตรงครับ
เครื่ องอมเครื่องอมครับเครื่องอม
พูดอะ นมโอ้ บ่มีติงเนาะแม่นี่
นมบ่มีติงครับแม่นี่
น้ำใต้น้ำล่างลึงเงาอาลาด
เพิ่น บ่ยางพื้นปูนเพิ่นเลยเสียวเล็บหน้าเพิ่น
สภาพเล็บข้างหลังดี
ครับ ข้างหน้าก็ดีคือกัน
ข้างหน้าก็ดีเล็บซ้ายมันหัน
เพียงแต่ว่า
นิดเดียว
ครับ
ด้านซ้ายด้วยครับหน้าด้านซ้ายนิดเดียวมันเบี้ยวขึ้นเนาะ
มันบ่ ครับ
ความสูงก็อยู่ 150ขึ้นเนาะ
อยู่ 150ครับ150
เอาแม่นี่150 ขึ้นครับเพิ่นมาส้นห่ม
น้อยๆแม่นเพิ่นฮ้อน
เป็นงัวลูกแรกเนาะครับ
เป็นงวดลูกเล็ก
ลูกเพิ่นโตเทนอยู่นี่ลูกแรก
คุณเชื่อง
แล้วก็ เป็นงัวผู้นะครับ
งัวแม่
พอโอ้เป็นงัวแม่เด้อ
ครับทับโตคมโต
พ่อเพิ่นนี่เป็นไทบ้าน
แมน
นี่ครับพ่อเพิ่นไทบ้านเด้อตัวนี้ครับเป็นงัวลูกแม่เด้อพี่น้องบัดนี้
ครับ
เปิดไว้ที่ราคา
90
90ครับพี่น้อง
ไปหลายอย่างเพิ่นก่อนไป
เอาราคานี่พี่น้องมักอยากได้ทักมาบัดนี้ครับ
ไปย่าง
ราคาห้องไว้ซื้อเนาะ
ครับราคาห้องไว้
เรื่องศอกเรื่องทรงกันได้จังใดนั่นก็จะค่อยโทรคุยกันเนาะ
นี่ครับ ลูกเพิ่น เบิ่งเอาเลยครับเบิ่งเอาเลยส่วนหน้าส่วนหลัง
ส่งได้ไกลปานใดส่งได้ไกลปานใดกิโลละจักบาทโทรคุยเอาเด้อพี่น้อง นี่ครับ90,000แม่ลูกครับเป็นงัวลูกแรก แม่เพิ่นเป็นเครื่องอม หน้าขามีดำอยู่ครับหน้าขามีดำอยู่เนาะสูง
ครับ หน้าขามีดำเครื่องอม
150 บวกพี่น้องหน้าใหญ่ ปากใหญ่ครับแม่นี่
ลูกแรก
เป็นงัวลูกแรก
ครับ
แผ่นหลังกว้างเนาะ
ครับบ่ให้บ่หยัง
หลังกว้างบรรท้ายหนาครับ เบิ่งกล้ามเนื้อเพิ่นออกนะครับ
เบิ่งเอารถครับเบิ่งเอา
อันนี้นมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นมเล็บ สภาพดี เบิ่งบรรท้ายพี่น้องโหหนาไหมนี่บรรท้ายหนากล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเลย นี่ครับลูกสาวเพิ่นได้จักเดือนครับนี่
ลูกสาวได้ ออกวันที่1วังหันมันก็ได้ 1 เดือนกับ4
โอ้
มื้อ
1 เดือนกับ4 มื้อ
ครับ
โอ้สีมันคือกันแต่สองตัวนี่แม่อยู่คอกเดียวกันสีคือกัน ตัวนี้ลูกพออยู่เฮียนพูดนะครับแม่เพิ่นยืนเธอเลยอยู่พุ่น
พ่อบ้าน
เป็นตัวผู้เด้อครับเนี่ยโอ้แต่ขาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่อีหลีว่ะ
มันได้พอมัน
โอ้สีนี่แดงมาบ่ได้แม่เลยเนาะ
บ่
ให้แม่ได้แม่ไล่
แมนจริงกว่าซีไล่อีก
<laughs> ยังก็สิว่าอยู่เด้นี่เนาะ
แมน
เอาพี่น้องเห็นแล้วเด้อผลงานเพิ่นพอพันน่ะ
ครับ
พี่น้องอยากนำนอนนำแนวก็มาเอาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอยากมาทับก็มาทับนำได้เนาะ
แมนมาทำน้ำได้
บัดนี้โคมนึงอยู่ไสเฮ้ยอยู่ทางพุ่น
เม
เอาไปเบิ่
ท้อง
งว่าทองกันเนาะ
ครับ ครับ
ครับบัดนี้มาเบิ่งแม่ม่านแม่ทองเด้อครับ
ครับ
เพิ่นก็สิอยากแค่จักหน่อย
ม่านตรวจแล้ว
ผ่านแล้วบ่
นี่ได้ครับใบบันเอา
โอ้เบิ่งไหมครับพอได้เนาะเพิ่นทับไว้เนาะ
ครับมีคลิปตรวจ
เอาอันนี้เพิ่นทับ จากวินัยฟาร์ม
ไม่ขึ้น
HK เนาะ409
ไม่ขึ้น
บัดนี้ซื้อเป็นทางการทางอันภาษาฮาวา ไม่ขึ้น
ครับ
นี่ครับเจ้าไมเคิล HK ครับ409มือทับไปวันที่2 เมษายน 64กำหนดคลอดไว้12 มกราคม 65บาทนี้
ครับ
มีคลิปตรวจเด้อครับตัวนี้
มีคลิปตรวจ
มีคลิปตรงคลิปตรวจเรียบร้อย
ท่านสนใจเดี๋ ยวผมจะส่งไล่เข้าไปให้
คันพี่น้องสนใจก็ทักคลิปมาทักมาเบอร์นี้เนาะทักไลน์มาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่นสิไปส่งผลการตรวจ ท้องนะ ยืนยันจากปากหมอเลยเนาะ
ครับ
ครับเจ้าไม่ขึ้นนะครับนี่ อ้วนหนา <laughs> เลิกแม่นี่ก็ส่งผมเพื่อกันกับพอตัวนี้ล่ะ ลูกออกมาพี่น้องเป็นรุ่นเอาตัวแม่ตัวผู้เนาะ
ครับ
บัดนี้แม่นี่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้85
85,000พี่น้อง
ครับ
ได้หนายืนงามครับแม่นี่ ยืนคือมายืน
หัวหน้าย่างท้ายรถหาเทียมัน
ขอบหูดำขอบตาดำ
แมนเขาเครื่อง
ขาหน้าตรงขาหลังกะตรง
นอกใหญ่ปันงัวผู
นมสีเต้าชัดๆกกหางใหญ่หนอกตั้งโจโก้ปันมวยผู้ ประเภทอ่างครับแม่นี่เป็นงัวเจ้าเนื้อเจ้าหนังจักหน่อยเนาะ
ครับ
อ่างดีพุ่นน่ะ เฟียนมน้ำนมน้ำเลยครับยางถ้าเป็น
เงาหางกะใหญ่
ผมกะสีเขาใกล้บ่ได้คักมันกะสิตื่นจักหน่อย
ยศยศดีล่ะยศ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 
ผมก็จักเสียแดงเสียแหล่ได้ผมก็ได้จักหมวกแดงหมวกแหล่
ยศลูกยศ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 
เอาครับปล่อยเพิ่นเป็นธรรมชาติโลด เอามันตื่นได้แขกธรรมดาได้พี่น้องบ่ได้แค่อย่างเกินไปเนาะ
ครับ
พี่น้องได้ไปเนี่ยไปรูปไปข้ามไปบายเข้าเดียวกับคุณ
แมนดากไงกล้ามเนื้อดี
ราคากับเปิดไว้อยู่ที่
ท้องสาวครับนี่ท้องสาว
80เท่าไหร่ก็ฮะ
ครับ 85ครับ
85,000นึงแม่พี่น้องเป็นงัว
นมมีหา
โอ้นมมีหาติ้งติโอ้
ครับบ่ตัวกันบ่ตัวกัน
มีหาหัว
ครับนมมีหาหัว
ครับ
ยศดีละยศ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 
แห่งดีหลายแล้วหาหัว
ยศ
เด้อพี่น้อง มันตื่นเสียผมตื่นหนวกผมเนี่ยจักหน่อยละพูดอ่ะโอ้หนาครับหนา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 
ยศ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 
ย่นเลยครับตัวนี้หนาย่นเลย อ่างเลิกโพนดี
ยศลูกยศยศยศ
โอ้การเชิดนี่งามครับตัวนี้
ยศลูกยศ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 
โยกดี งามครับราคาสนิทเป็นงวดทองแรกครับ
งวดทองแรกครับหลังปันแป้นแป้นพุ่นละ
หลัง
ยศลายศ
มันหันเบิง มันก็ตื่นคนเนี่ยธรรมดา
แมน ยศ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 
พูดอะครับ ยางมันนี่เบิ่งลาใกล้ๆเบิ่ง
ยศเชิดเชิดให้เพิ่นเบิ่งเชิดให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ดูมาแล้วใกล้แล้วครับบัดนี้
เออเออ
เอาพี่น้องเห็นคักๆเบิ่งบัดนี้
เออ
ป้าต่างข้อไหมเนาะ
ครับ
ช่วงหนาขากว้างครับ
ส่วนหน้าเอิกกว้าง
ช่วงเอื้อกว้าง
ครับบ้ามันเลือดสูงอยู่หรอก
มาสูงมาสูงอยู่ครับ
หูสั่นหูสั่น
ติดเครื่อง หางนี่งามดีเนาะหางเนาะ
หางงาม
เอาปล่อยเพิ่นแล่นเลยครับปล่อยเพิ่นแล่นเลยบาดเนี่ยพูดอะ
ครับ หนาดี
เฮาจับไว้แล้วมันตื่น
แม่นจับแล้วเพิ่นตื่นเพิ่น
พูดอะ เบิ่งกกหางครับพุ่นน่ะไม่ <laughs> กกหาง
พอไม่ขึ้น
มันใหญ่ปานหางแขนตัวครับนี่แม่ เอาแม่นี่เนี่ยนาพิจารณาดิครับนี่ผู้ใด
ครับ
มองหางัวว่าเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ข่ายครับนี่แม่หนึ่งเป็นตาพิจารณาเป็นตาอยากได้พี่น้อง
ครับ
โอ้หนาอีหลีครับเนื้อหนังนี่เนาะ บั้นท้ายนี่ยางย่นเลยครับ ครับมาผูกไว้เดินๆสิมันก็ตื่นเนี่ยธรรมดาใช้แขกมากเนาะ เข้าไป ใส่คอกไว้ใบรูปบ่พ่อสองมือครับนี่คุ้น
ครับ
อันนี้ทองแรกมาแรกนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งม่านต่อไปเลยเนาะ
ครับเมืองม่านต่อไป
บาทนี่มาเบิ่งแม่นี่ไม่แหงหนาเทิงหนาเทิงเลิกเทิงเงา
อันนี้จับได้สบาย
เทิงหัวหลุน
จับได้สบาย
อันนี้ก็แม่ม่านเนาะแม่นบ่ครับ
แม่ม่านรับประกันแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจคือว่างัวอยู่นี่เองทับอยู่นี่เอง
ทับพ่อใดครับ
กาเล็ด
ไม่ทับพ่อใหญ่สัมบัน ทับ68ด้วยครับ
ครับมัน
มือทับไว้17กันยายน64 กำหนดคลอดไว้25มิถุนายน
ครับ มันก็ได้2 เดือนบ่หัวหน้า
65ครับ ตัวนี้
กันยา
กันยาตุลา
โอ้ตุลาเดือนกว่า
เดือนกว่าครับ เดือนกว่า
เดือนกว่า
ก็ให้มัน2 เดือนค่อยตรวจครับ
แมน
เดือนกว่ากับพันพ่อตรวจนะพี่น้องเนาะ
แมน
แม่นี่เจ้าของเรารับประกันเลยเนาะ
ตัวนี้รับประกันขั้นมีปัญหาอย่างคือขึ้นกันได้หมดทุกบาททุกสตางค์
มีปัญหาขึ้นในสุบาทสุสตางค์ครับ
มันมีปัญหาอย่างกันแมนเบิ่งเอาครับ
ประเภทใหญ่หนานี่ จักสีบรรยายบางไหนมันหนามันใหญ่ผลเนาะ
ครับ
เป็นงัวทองแรกเนาะ
เป็นงัวท้องแรกคือกัน
ตัวนี้พอเพิ่นพันอย่างไรเนาะพ่อ
พอเป็นหุดตันแม่เป็นเล่คือ
เป็นหดตันโอ้
แต่ว่าบ่ได้ใบบ่ได้
พอ เพิ่นเป็นหดตัน ป๊าดขาไหม ขาจะได้เป็นใหญ่คักไงเนี่ยเถอะ
เฮ้ยละยะยศยศ
ประเภทสีนี่แดงจึงครึงนี่พี่น้องสูงถึง140บ่ครับ
ยศเรายศรถอยู่รถ กาสีได้อยู่140อยู่ครับ
สีชนเนาะ
ครับ
นี่ครับชน140เด้อครับแม่นี่ พูดอะ
แต่ว่าหนา ย่น เบิ่งเอารถครับ
กอดมาหุ่มดอกสองคนนี่
<laughs>
<laughs> แม่นี่หนาตึบ เขาก็แต่งให้เรียบร้อยแล้ว
แมน
ในท้องก็ KF68 รับประกันพร้อมถึงว่าไม่ตรวจก็รับประกัน
ครับ 68 ถึงว่าบ่ได้ตรวจแต่รับประกัน
มีปัญหาทุกอย่างขึ้นเลย
มีปัญหาทุกอย่างขึ้นเลย
ไปเข็นเอาเลย
ไปอยู่ไสกะสร้างสิไปขนเอาเลย
สิเป็นคนเอานี่คือในห้อยจุนนะครับ
คันมีปัญหา ครับ
บ่ต้องไป
บ่ต้องไปวิตก
เทียบกับบางอื่น
แมนบ่ต้องวิตกอย่างอย่างให้เขามาสัมผัส
คือใจต่อใจใส่กันเลย
แมนทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สัมผัส คันบ่ได้คือคำเว้ากะยาฆ่าเถาะ มันเป็นการโกหกมันเป็นการตัวกัน
บ่ต้องมาคบกันอีก ครับนี่คือ
อันนี้คือเปิดให้เลย
การยืนยันใจวัดใจ 100%
เอาขึ้นโดยที่เงินบ่เอาบ่ให้ต่ำกว่าเก่าจักบาท
ถ้าบ่ท้องเนาะ
แมน
หรือถ้ามีปัญหาอย่างอื่น
ถ้ามีปัญหาอย่างอื่น
ทกทืนถอนนี่รับประกันมันแหละผมว่า
ทกทื่นถอนรับประกันหมด
ค้าใหญ่ครับเขตตัวนี้ไหม ผมเริ่มถามราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา13ครับตัวนี้
130,000ครับ
ครับ
พี่น้อง130,000แม่พันแม่บอกแม่คอปลาไข่หนาหนาเงาๆแบบนี้ครับ
แมน คันบ่สั้นผมกับบ่กล้าประกันปานนี้เพราะว่าเงินแสนกว่าบาท
ทับเคไปพร้อม บ่แม่นน้อยๆเด้เนาะ
มันบ่แม่นเงินน้อยสำหรับผู้ซื้อไปผิดหวังกะ มันเงินแสนน่ะมันเสียความรู้สึก
แม่นๆถ้าเป็นอย่างมากมันก็ต้องดูแลกัน
ผมบ่ได้เว้าหยังโพดซ้ำนี่ตีราคาเนื้อเขาบ่ซื้อให้เฮาพอ30,000
ปฏิราคาเหนือตี
แม่นบาทเท่านี้สมมุติว่าซื้อไปแสนกว่าบาทนี่เฮา ผิดพลาดมาบ่ได้รับประกันกันมันเป็นจังไดบาทนี่ทุกน้อยไปผู้ใดคน
ครับแม่น
แต่บ่ได้เห็นแก่ตัวคือว่าบ่เห็นแต่ส่วนใด
หดตันหดตัน โอ้น้ำไต้น้ำล่างพี่น้องเงาอลาดแข้งขาใหญ่เล็บสภาพนางฟ้าครับทองแรกกับ
ครับ
KF ครับ แม่ก็ใหญ่หนา <coughs> KF ก็หนาใหญ่
ครับ
บั้นท้ายครับมาเบิ่ง
เบิ่งเลยครับบันไทยครับ
ให้แม่ลูก KF ออกมาเป็นตัวแม่นี่โอ้ยอ่อนฟ้อนได้พี่น้องเด้อ
โอ้ยมันเบิ่งบ่ได้ดอก
เงินหลายแสนเด้อครับพี่น้องสิได้ไปอ่ะ
แมน
ไปรับรองว่าไปสร้างเม็ดเงินให้แน่นอนแล้วกันนะครับ นมนี่ซีเต้าชัดๆเลยเนาะ
นมซีบ่มีปัญหา
ตัวนี้บ่มี
ตัวนี้บ่มีมอง
ติง
ครับ
โอ้กหางขึ้นใหญ่เถอะ
<laughs>
ขอบหูดำได้เนาะ
ครับขอบหูดำเขาเครื่องมัด
ขอบหูดำเด้อครับนี่ลืมเบิ่งติดบทเข้ามาอยู่ครับขอบหูดำขอบตาดำ มาเบิ่งฝ้อยหางเครื่องเพชรเพิ่น อ้าวเครื่องเพชรเพิ่นก็ดำเด้อครับนี่ เครื่องเพชรเพิ่นก็ดำกกหางไง ลำหางตรงฝ้อยหางกำลังสิฮอดเรียบน้อย แม่นี่บ่ใหญ่ซ้ำนี่ครับนี่เพิ่งเป็นงัวลูกแรก บัตรเพิ่นสิยนใหญ่คือลูกตัวที่3
มันงัวแค่18 เดือนมันทับอ่ะ
ผมเห็นตัวนี้ล่ะ ผมอยากให้เบิ่งเงินดนนะ
แมน
เพื่อสิง่ายในการตัดสินใจซื้อ มันใหญ่อีหลีพี่น้อง <laughs> บ่สูงดอกสิอยู่ประมาณ104นี่แหละเนาะ
ครับ
104น้อยๆนี่ละ
104มี104บวกละ
แต่ว่ากอดบ่หุ่มมะ ตัวนี้ เนาะ
ครับ
ถ้ากอดท้องนี่บ่หุ่มแท้บาง <laughs> สองคนเด้นี่ สองคนนี่สิสุสี
ได้ทุกส่วนนะ เลิกหนา เว้ย
ได้สุดแนวครับได้สุดแนวเบิ่งหน้าก็งาม
ได้ตัวแนว หน้างามหน้าหวานดีโพด
บ้านมีตำหนิเด้อพี่น้อง่
บ มีตำหนิจักหม่องตัวนี้รับประกันทุกสิ่งอย่าง
สีกระแดงจึงคืง ขากระใหญ่ <laughs> น้ำไตน้ำลางก็มาเต็มมาหลาย นิสัยกับบ่ตื่นบ่ท่วง โอ้ยืนเบิ่งที่แล้วครับการยกเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับ เบิ่ง อันนี้งัวบ้านๆบ่ได้แต่งเติมบ่ได้ จัดเตรียมท่าให้ยืนนี่เขายืนเองของเขาเอง
เขายืนของเขาเอง
ครับบ่ได้ไปห้อยข้อห้อยหยังให้ยืน
เอาพี่น้องบ้านเนี่ย
คุณดีโพด
พี่น้องเบิ่งคลิปของนั้นทั่วแล้วกะขอให้รอๆสวยๆรวยๆเสมอๆเด้อพี่น้องเด้อ เงินทองเหลือใส่อังถงครับ ฝากกดติดตามอย่าลืมนะพี่น้องกดรูปกระดิ่งนำเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ครับคลิปนี้ ผม
หนังนะ
อนันต์ออนทัวร์พามาเบิ่งค่ากระดอกแม่นี่ <laughs> สมราคาแล้วเนาะ ตามเนื้อตามราคาได้พี่น้อง130,000เนาะ แม่นบ่ก่อน
ผมว่ามันสิเกินราคาผุนแล้วเรื่องราคานี่
เนาะ โอ้ 130,000 ครับ
130,000ผมเอาไว้แค่ 130,000 130,000นี่คือประกันทุกอย่าง
ถ้าแม่นเขาไปตีเอบัน200,000ติ
บ่ต้อง
บอกแตะเฮา
ไปเว้าถึงบ่ต้องไปเว้าถึงผมเทียบเบิ่งแล้วผมเทียบเบิ่งแล้ว
<laughs> บ่สูมันติ
ปิดไปนี่
บ่ครับ
ตี
กำลังเจรจากันเนี่ย
ไปเทียบแต่เขามันอยู่200,000อยู่แล้วงัว ถ้าแม่นผู้ใดออกจากผมไปคือไปขึ้น200,000ทันทีเลยแหละงัวแม่นี่
โอ้ โอ้ยใหญ่
ผมกล้าท้า
เอาพี่น้องผมสนับสนุนแม่นี่
เพียงแต่มันบ่มีใบมีหลอดมาเท่านั้นเพราะว่า
มัน เต็มคากิลีมันเต็มคากิลีครับ
ผมเอามาของเขามาตั้งแต่6 เดือนเขาก็บ่มีใบมีหลอดเขาก็บอกว่าลูกฮูตัน
ผมว่าสั่งน้ำหนักนี่
แพ้แม่นี่
มัดสุดโตอยู่นี่
แม่น
สู้แม่นี่บ่ได้
แล้วก็ส่วนสูงนี่ แม่นี่มันสิสูงไปไหนดิ
ครับสูงไปหนาอยู่
ตัวนั้น
ตัวนั้นอูรัวอยู่
ตัวนั้นมัน143แต่ว่ามายืนเทียบกับตัวนี้
สูสีกัน ตัวนี้สูงกว่าติ
ตัวนี้สิสูงกว่าเลื่อมกว่าได
โอ้เนาะ
ครับ
เอ้าบาทเนี่ย มาถึงท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็จะค่อยพอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะอันห้อยจุนเนาะ
ครับ
พี่น้องอยากได้งัว การรับประกัน 100% ครับ
ครับอยู่นี่รับประกัน 100%
ใจวัดใจเลยแล้วว่า
ใจวัดใจเลย
ขึ้นสบาทสตางค์มีปัญหา
แม่นครับมีปัญหาบ่ได้
โทรมาเลยไปหาเอง
บ่ได้งอแงบ่ได้งี่เง่า
เออ
คือว่าของเจ้ามีปัญหาเด้อ อ้าวโอเค
แล่นไปมาเลย
โอเคบ่ได้ให้คนมาส่งคือสิไปเอา
เออไปเอาเอง
ครับไปเอาเอง
เงินไม่เสียจัก
เงินบ่ให้เสียจักบาทซื้อนำผมไปเท่าใดผมให้คืนเท่านั้น
อืม
บ่แม่นว่าผมสิหาไปเปลี่ยนให้ราคา
ถือก็เก่า
บ่เว้าเลื่อมเอาผมก็บ่เอา
เออ
อยู่ที่ความสบายใจทุกทั้งสองฝ่าย
ว่ายุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
พี่น้อง
คันว่าของผมบ่ดี ผมก็ยอมรับในเจ้าของ
อืม
คันว่าเฮาค้าบ่ดีบ่แม่นว่าสิค้ามือหนึ่งมือเดียว
เออ
ครับ
เป็นนายฮ้อยต้องอาศัยว่า
ต้องซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ
ต่อลูกค้านำ
ครับ
ครับ นี่คือการรับประกันมั่นใจครับมั่นใจ พ้อกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะครับเนาะ
ครับ
ผมอนันต์ทัวร์กับฮ้อยจุนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ